สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม OMG2 Super สามก๊กกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่ part ที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับผม เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวเกี่ยวกับระบบแทนที่หรือระบบย้ายก๊กนะครับว่ามันคืออะไรมีวิธีการใช้งานยังไง แล้วหลังจากที่เราย้ายไปแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรายละเอียดด้านในคลิปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม OMG2 Super สามก๊กกันแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวละครผมกันสักนิดนึงก่อนเนาะ ตอนนี้นะครับ ตัวละครของผมก็มีเลเวลอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ พลังต่อสู้อยู่ที่ประมาณ สี่ล้านสี่แสนหกหมื่น นะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ผมจะมาทำการรีวิวแล้วก็แนะนำระบบย้ายก๊กนะครับ สำหรับคลิปแนะนำระบบย้ายก๊กเนี่ย ผมตั้งใจจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับผม แต่ว่ามันยังหาโอกาสในการทำไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าการย้ายก๊กแต่ละทีเนี่ย มันต้องมีการวางแผนต้องมีการหาข้อมูลล่วงหน้าก่อนนะครับผม แต่ว่าพอดีเนาะตอนเนี้ยผมมีโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่ในหัวนะครับ ซึ่งมันจะไป support กับคลิปต่อไปที่ผมกำลังจะทำออกมานะครับก็เลยถือโอกาสนี้เนาะทำคลิปรีวิวแนะนำการย้ายก๊กไปเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับการย้ายก๊กนะครับผมแนะนำว่าถ้าคิดจะย้ายเนี่ยควรจะย้ายในวันที่มันมีกิจกรรมสะสมการใช้จ่ายนะครับผมเพราะว่าการย้ายก๊กหนึ่งครั้งเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ทองในการย้าย หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่อยากเสียทอง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ไปฟรีๆนะครับก็แนะนำว่าให้ทำในวันที่มีกิจกรรมสะสมการใช้จ่ายนะครับเพราะว่าเราจะได้รับของรางวัลอื่นๆเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเป้าหมายในการย้ายก๊กของผมในรอบนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะย้ายไปทางฝั่งวุยก๊กนะครับผมเพื่อที่มันจะ support กับในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าระบบเปลี่ยนก๊กหรือย้ายก๊กเนี่ยมันคืออะไรนะครับผม สำหรับระบบการเปลี่ยนก๊กนะครับก็คือการเปลี่ยนนะครับก๊กที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยย้ายไปเป็นอีกก๊กหนึ่งนะครับผมซึ่งสิ่งที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะมีขุนพลเราทั้งหมดนะครับจากก๊กปัจจุบันเนี่ยจะเปลี่ยนไปอีกก๊กหนึ่งรวมถึงเครื่องประดับด้วยนะครับที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องประดับของอีกก๊กหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าจะมีสองอย่างที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือ ตัวขุนพลแล้วก็ตัวเครื่องประดับนะครับไม่ใช่ตัวขุนพลแล้วก็ตัวสมบัติประจำตัวนะครับ สำหรับของที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะเปลี่ยนทั้งเป็นตัวแล้วก็เปลี่ยนทั้งเป็นเศษเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมมาทำให้ดูกันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการย้ายก๊กหรือเปลี่ยนก๊กเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องถอดตัวละครหรือถอดขุนพลออกให้หมดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ผมเข้ามาเนาะแล้วก็กดไปที่ถอดเลยนะครับ ซึ่งการถอดขุนพลเนี่ยจำเป็นต้องถอดทั้งขุนพลหลักแล้วก็ขุนพลวาสนาด้วยนะครับผม นี่นะครับก็ถอดไปให้หมดเลยครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับในการเปลี่ยนก๊กของผมเนาะ <laughs> ก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากนะครับ ก็มีผู้เล่นหลายๆท่านเนาะก็มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยก็น่าจะคล่องกว่าผมแล้วนะครับผม โอเคครับ เราก็ถอดไปให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการถอดขุนพลหลักแล้วก็ขุนพลวาสนาออกหมดแล้วเนี่ย ก็ให้เราเข้ามาที่ฟังก์ชันเปลี่ยนก๊กนะครับผม และทีนี้นะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ว่า เราจะเปลี่ยนจากก๊กไหนเป็นก๊กไหนนะครับผม ตอนนี้ผมเล่นกองอยู่เนาะ ผมก็ต้องเลือกกองนะครับ แล้วก๊กที่เราจะเปลี่ยนไปล่ะ ก็เลือกเอาเลยครับ ก็จะเหลือวุย เหลือจก เหลือง่อนะครับ ผมก็ตัดสินใจเลือกไปที่วุยก๊กนะครับผม นี่นะครับ มันมีรายละเอียดบอกอยู่ว่าในหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เราจะสามารถทำการย้ายก๊กได้แค่สองครั้งนะครับผม ถ้าเกิน ถ้าครบสองครั้งแล้วเนี่ย ต้องรออาทิตย์ถัดไปนะครับ ถึงจะสามารถทำการย้ายได้ใหม่เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ซึ่งการย้ายก๊กหรือเปลี่ยนก๊กเนี่ยมันจะเปลี่ยนขุนพลทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุนพลสีม่วงสีส้มหรือแม้แต่ว่าสีแดงนะครับผม ก็สังเกตเนาะตอนนี้ผมก็มีขุนพลโจจูสองตัวแล้วนะครับ หลังจากย้ายไปวุยเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าจากโจจูสองตัวก็จะกลายเป็นสุมาอี้สองตัวนะครับผม ก็นี่นะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายในการย้ายก๊กนะครับ ก็ หนึ่งพัน ทองพอดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมย้ายเลยแล้วกันนะครับ กดตกลงไปครับผม <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับผม ตอนนี้เนาะก็สุมาอี้นะครับ เพิ่มมาเป็นสองตัว เตียนอุยนะครับ เพิ่มมากุยแกซุนฮกนะครับ นี่นะครับ ก็เพิ่มมาสลับเป็นฝั่งวุยก๊กหมดทุกตัวเลย แม้แต่กระทั่งสมบัติประจำตัวนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนมาหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับ โอ้ หลังจากเปลี่ยนไปนะครับ ก็ไม่รู้จะจัดทีมยังไงดีนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะย้ายจากทางด้านฝั่งวุยก๊กกลับมาเป็นทางด้านฝั่งกองกำลังเหมือนเดิมนะครับผม ก็อาจจะมีผู้เล่นหลายท่านสงสัยนะครับ อ้าว แล้วถ้าผมจะย้ายมาเป็นกองกำลังเนี่ย ผมจะทำการย้ายมาเป็นฝั่งวุยก๊กเพื่ออะไรให้มันเสียทองไปเปล่าๆนะครับ มันก็มีเหตุผลหลายอย่างอยู่เนาะก็อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปรีวิว แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับระบบย้ายก๊กให้ทุกคนดูกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมมีการใช้งานยังไง แล้วหลังจากที่เราย้ายก๊กไปแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับว่าเพราะเหตุผลอะไรนะครับ ผมถึงต้องย้ายมาทางด้านฝั่งวุยก๊กนะครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม OMG2 Super สามก๊กใน part ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นการรีวิวแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับระบบเปลี่ยนก๊กหรือย้ายก๊กนะครับ ว่ามันมีวิธีการใช้งานยังไง แล้วหลังจากที่เราใช้งานไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุย หรืออยากให้ผมทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาคลิป อี พี ต่อๆไปสำหรับคลิป อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ